สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำเครื่องยิงตะปูลมขาเดี่ยวของแบรนด์ VALU นะครับผมรุ่น F50 เดี๋ยวเรามาดูด้านในกล่องกันเลยนะครับ หลังจากเปิดด้านในกล่องมานะครับ ผมก็จะมีคู่มือในส่วนของชิ้นส่วนอะไหล่นะครับ ลิ้นของตัวเครื่องที่แถมมาให้ 1 ตัวนะแล้วก็น้ำยาหล่อลื่นประแจหกเหลี่ยม แล้วก็อีกชุดหนึ่งก็จะเป็นชุด O-ring ในส่วนของตัวเครื่องต่างๆนะครับ ผมถัดมาก็จะมีตัวเครื่องนะครับ ตัวเครื่องขนาด F50 นะครับ ตัวนี้จับดอกสูงสุดแต่ 10 เซนติเมตรถึง 50 เซนติเมตรนะครับ สูงสุดอยู่ที่ 50 เซนนะครับ ครับในส่วนของแม็กยิงตะปูขาเดี่ยวตัวนี้นะครับ จะใช้คู่กับถังลมขนาดในตัวถังอยู่ที่ 50 ลิตรถึง 150 ลิตรนะครับ ตัวเครื่องตัวนี้ก็จะเหมาะกับพวกงานพวกไม้อัดไม้โครงงานทำโต๊ะทำเก้าอี้ทำงานเฟอร์นิเจอร์ต่างๆ ติดกรอบรูป หรือว่ายิงฝ้านะครับผมเหมาะกับพวกงานไม้หนาๆขนาด 30 มิลขึ้นไปนะครับ ส่วนของสเปคตัวเครื่องตัวนี้นะครับ ก็จะมีประมาณนี้นะครับ พบกันใหม่ EP หน้า สวัสดีครับ